ไหวปะ
กลับมาแล้วค่ะเราต่อเลยนะคะ กับ Channel V Thailand Asian Hero ค่ะสำหรับช่วงนี้ Hero Gooroo ค่ะสำหรับวันนี้นะคะกูรูของเราค่ะ เขาจะมาพูดถึงการ comeback ของสองบอยแบนด์นะคะ ที่ comeback ช่วงเวลาระยะเวลาใกล้เคียงกัน จะเป็นวงไหนบ้างนะคะ เขารอเราอยู่แล้วค่ะ นั่นคือกิโลกูรู Kang won
สวัสดีครับ สวัสดีคร
ใช่ไหัมจริงๆแล้วนะ
บ 안녕 세요 โอคังวอน입니다
อ่ะ
เฮ้ยไม่มีท่าหรอ
เออยังไม่มีทั้งท่าเออ
เออลืมโอ Kang won
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไร
จริงๆแล้วนะก่อนหน้านี้เราเจอเขาด้วยอีกลุคหนึ่ง
ใช่
ผมดำล้วนสนิทรับปริญญาไปตอน
เพิ่งรับปริญญามา
นี่คือสีตอนนั้นคือย้อม
นี้
อันนี้สีผมธรรมชาติครับ
อันนี้คือสีผมธรรมชาติ
จ้า
อ๋อโคนดำเชียว
ใช่ไหม ถึงว่า
เราย้อมดำตรงนี้ไง
อ๋
อ๋อ
ก้มสิก้มก้มตรงกลาง
อ โอเควันนี้จะมาพูดถึงการ comeback ของวงอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ เป็นบอยแบนด์สองวงครับ ที่เพิ่ง comeback ติดกันอย่างที่ทรายบอกไปนะครับ ก็คือวง
อืม
Infinite กับ BEAST นั่นเองนะครับ ก็วงแรกที่เราจะพูดถึงเริ่มเลยไหม
อ่ะเริ่มเลย
เริ่มเลยได้เลย
เป็น Infinite นะครับ ก็เป็นวงที่เดบิวต์หลังจาก BEAST อีกที ก็จะพูดของวงรุ่นน้องก่อน เพราะว่าในครั้งนี้เขา comeback ก่อน BEAST เพียงไม่กี่วันเอง
อืม
นะครับเขา comeback เขา comeback ใน Second Single Album ครับ ก็คือซิงเกิลอัลบั้มที่ สอง ชื่อว่า Destiny นั่นเองครับ เพลง title ที่โปรโมทก็ชื่อว่า Destiny ครับ
อืม
วันนี้เราก็จะเหมือนเดิมเวลาเราพูดถึงมิวสิกวิดีโอเราก็จะพูดถึงเรื่องของความหมายเพลง
อืม
พูดของคุณภาพของเพลง พูดถึงเรื่องชุด
อืม
มิวสิกวิดีโอแล้วก็ performance นั่นเองนะครับ
ค่ะ
นี่เมื่อกี้เปิดเปิดให้ดูอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็สำหรับในเรื่องของเพลงนี้ เพลงความหมายก็คือเหมือนแบบว่าผู้ชายคนนี้เขาเคยทิ้งผู้หญิง ผู้หญิงที่เขากล่าวถึงเนี่ยไป
ค่ะ
จนวันหนึ่งผู้หญิงจะทิ้งเขาบ้าง เขาก็ขอว่าอย่าจากฉันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยขอให้ฉันได้มีโอกาสแบบได้ดูแลเธอ
อืม มันไม่ทันแล้วล่ะ
โอ้ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้อเล่นล้อเล่นล้อ
อิน
ใจเย็น
เล่นล้อเล่น
อิน
ใจเย็นความ
ล้อเล่น
มาก
ตรง
อ่าอ่า
เฮ้ยไม่มี
ใช่ เขาก็บอกว่าเขาจะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละ เพราะว่าเธอคือ destiny ของฉันคือพรหมลิขิตของฉันอย่างนี้
โอ้ อ่า
ผมลิขิตบันดาล
อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
สักค่ะไม่ใช่นะคะ
ในเรื่องของตัวเพลงอะครับสำหรับเพลงนี้ความหมายเนี่ยเขาไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าเพลงส่วนใหญ่เขาจะพูดถึงว่าเธอทิ้งฉันอะอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่ว่าอันนี้คือเขาก็พูดด้วยว่าฉันผิดเองอะที่ฉันทิ้งเธอ
คือยอมรับความจริงไงเป็นผู้ชายที่ยอมรับความจริง
ใช่แต่ว่าเขาก็ขอเห็นแก่ตัวที่จะไม่ให้เธอไปไหนอะเพราะว่ามันมันบอกถึงความเป็นมนุษย์มากเลยนะว่าแบบถึงแม้ฉันรู้ว่าฉันผิดอะแต่ฉันขอโอกาส
อืม อืม ทุกคนแหละเป็นกันหมดอะนะเอ่อ
อ่าใช คือแบบถ้าในโลกของ
ใช่บาง บางคนแบบทำผิดทำผิด
จิตวิทยาไง
ใช่
ซ้ำซากอย่างเงี้ยก็ไม่ด
เออคิดไม่ดูคิดไม่ได้สักทีใช่
ี
ใช่ อันนี้เขาก็บอกแล้วนะว่า
ไหมเออ
cause you are my destiny
อ่
อ่า
บอกขนาดนี้แล้วก็ยอมยอมเขาไปเถอะ
า งั้นต่อไปนี้ถ้าเกิดเราทำอะไรผิดนะเธอคือพรหมลิขิตของฉันเนี่ย
ให้อภัยฉันเถอะเธอคือ
เธอให้พัน
เออ
พรหมลิขิตของฉันมันง่ายไปไม่ได้ไม่ได้
ฉันเถอะอะไรประมาณนี้นะ อ๋อแล้วไงต่อแล้วไงต่อแล้วไง
ไม่ได้นะคะ
อันนี้ก็แล้วแต่กรณีไปของใครของมันนะฮะเรื่องนี้
ต่อ อ่า
อ่า
ล่ะ
ใช่อ่ะแล้วก็ในส่วนของจุดต่อไปนะครับก็คืออ๋อในตัวเพลงเนี่ยเพลงเนี้ย Infinite เขาได้สร้างความแปลกใหม่ในจากผลงานอื่นของเขาด้วย เพราะว่าเสียงของเขาว่าจะใส่อารมณ์กระแทกอารมณ์มากกว่าเพลงอื่นๆ
อืม
เพลงอื่นเขาก็จะเสียงแบบปกตินะครับที่เขาทำกันแต่เพลงเนี้ยใส่อารมณ์มากจะจะจะสังเกตได้ถึงความแตกต่างเลย
ทำให้ดูแล้วเราอินไปด้วยไปกับเพลงนะคะ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่รู้ความหมายเนี่ยอาจจะคิดว่าเพลงมันคือเนี่ยถ้าถ้าเราฟังเนี่ยเพลงมันคือแบบ
เป็นเพลงเร็ว
เพลงด่าแน่ๆอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วคือเปล่าเขาแค่ต้องการจะในเสียงเนี้ยคือเขาต้องการจะ
เออ
blame ตัวเอ่อต้องการจะด่าตัวเองด้วย แล้วก็ต้องการจะบอกว่าฉันขอเห็นแก่ตัว อยู่กับฉันอย่าไปไหน อย่างนี้
กล้ามกล้าม
ผู้หญิงฟังแล้วก็นะอินเข้าไปเลยอ่ะ
ใช่ ครับในส่วนของชุดและสไตล์นะครับก็มีคอนเซปต์ชัดเจน แต่ว่าไม่ค่อยเข้าเอ่อไม่ได้เข้ากับเพลงเท่าไหร่นะในมุมมองของเรา
ใช่เพราะว่าเห็นใน เอ็ม วี แบบดูเป็นสไตล์สีวินเทจมากกว่านะแต่แต่งตัว modern
ใช่ ก็เน้นโทน earth tone วินเทจอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะครับก็คือแต่ว่าชุดที่เขาขึ้นขึ้นแสดงอะมันจะเป็นชุดที่เป็น army เป็นแบบทหารอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าจะมีแบบเป็นตะข่ายเซ็กซี่ไป แต่ว่าก็จะมีเป็นแบบผ้าที่เป็นทหารอะไรอย่างงี้ด้วยนะฮะก็
นี่เขาถ่ายที่เกาหลีเหรอคะ
ไม่ครับ
ไม่ไม่
ไม่ใช่ใช่ไหมมันสวย
กำลังจะบอกว่า เอ็ม วี เนี้ยถ่ายที่ Universal Studio ที่แอล
อ๋อ
เอ
แอล เอ ที่เรา
ที่เรา
แคลิฟอร์เนีย
อัปเดตกันไป
ไป
ใช่แล้วก็ใช้ทุนสร้างกว่า เก้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ
ภาพสวยมาก
ที่เขาบอกว่าอันนี้ถือว่า
เก้าแสนดอลลาร์
เดี๋ยวนะ
เขาบอกว่า อันนี้เป็นวงแรกๆเลยใช่ไหมที่ได้
กี่ล้าน
วงแรกเลยครับ
เข้าไปสัมผัสถึงเอ่อ
วงแรกเลยเป็นวงแรกเลย
ใช่
Universal โหสุดยอด
ใช่ครับ ก็คือใน เอ็ม วี ตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้สถานที่ถ่ายทำใหญ่ๆ ใช่ไหมเป็น Universal Studio แล้วก็โกดังร้างใหญ่ๆ อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งคนอาจจะมองว่ามันมันอลังการ มันใช้แค่ความอลังการแต่จริงๆ มันก็มีความหมาย เพราะว่าทางผู้กำกับเขาได้ดีไซน์ช็อต เราจะเห็นว่ามันจะเป็นช็อตที่แต่ละคนเดินอยู่บนทางเดิน
อืม
คนหนึงขับรถ คนหนึงเดินอยู่บนริมทางอย่างเงี้ย คือมันก็มีความหมายเหมือนกันว่า การที่เราเดินตรงไหนคนเดียวอ่ะ มันคือเราโดดเดี่ยว
อืม
คือเขาก็จะเขาก็จะบอกว่าว่าแบบฉันไม่อยากเดินคน
โอ้โห
ลึกซึ้งม
เดียว
ลึกซึ้ง
าก
อินอะ
เออ
อ่ะ
อินอะ
ใช่เราเรียนเราเรียนมาไง
นะ อ่าเป็นไงเป็นไงหมดหมดยังหมดยังมีไหม
อ่าใช้เป็นประโยชน์อะไรอย่างงี้ ยางยางยางก็คืออ่าเราจะเห็นตอนหนึ่งที่ซองเอ่อ น้องเล็กมักเน่เขาอะครับ
ครับ
ทำไมถึงมีเป็นตัวเขาสองคน
อืม
ทั้งๆที่เพลงมันกล่าวถึงผู้หญิง
ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อ่าก็คือมันก็มีข้อสงสัยขึ้นมาว่าทำไมถึงต้องเป็นเขาสองคน แล้วอีกคนนึงหายเป็นหมอกไป
อ่า
ก็คือเขาคงต้องการจะเปรียบเทียบอะค่ะว่าเขาคนนั้นคนหนึ่งก็คือคนปัจจุบันที่กำลังจะเสียเธอไปกับอีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่อยู่กับเธอตอนนั้นน่ะ
อ่า อ๋อ
คนที่มีความมีชีวิตชีวาตอนนั้นที่เธออยู่ด้วยเขากำลังจะหายไป
อ๋อคือเขาจะกำลังจะเป็นคนใหม่ให้
โอ้ โห
ใช่เขาเขากำลังจะเป็นคนที่ชีวิตพังอ่ะ
ใช่ไหม โอ้โห
ขนลุกอะ
คือเราเราขนลุกที่เราไม่รู้สึกว่ามิวสิกวิดีโอเพลงนี้มันมันมันสามารถแสดงอารมณ์ได้ถึงขนาดนี้ถ้าเกิดไม่คุยกับเธอ
เออ ใช่คือคนทั่วไปอะครับเขาจะมองว่าเพลงเกาหลีเนี่ยใช้ฉากอลังการแต่จริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆรายละเอียดมันมีความหมายอยู
ค่ะ
อ่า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 โอ้โห
่ อ่าก็ต้องลองดูกันดีๆนะครับ
ขนลุกจริงๆขนลุกจริงๆขนลุกจริงๆนะมิวสิก
แล้วก็ใน
ชอบ
วิดีโอ
ส่วนของการแสดงในส่วน
อะลึกซึ้งมาก
ค่ะ
ของการแสดงที่เขาขึ้นแสดงเนี่ยนะครับก็คือ
ค่ะ
Infinite เนี่ยเขาจะมีจุดขายในเรื่องของการเต้นที่พร้อมเพรียงอยู่แล้วครับ อันนี้ก็ ยังรักษาคุณภาพไว้ได้ดี แต่ในส่วนของท่าเต้นเนี่ยส่วนใหญ่เกาหลีเขาจะมีท่าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์ไว้
อ่า
ค่ะ
ท่าไหนที่เต้นมารู้เลยว่าเป็นเพลงนี้ เพลงนี้ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
อืม
แต่ว่าในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของอารมณ์ที่ผสมกับท่าเต้นกับเนื้อเพลงเนี่ย
อืม
โอเคเลย
โอเคนะ
อืมโอ
ใช่
คะ
เคนะก็ถือว่าเยี่ยมละกัน
อ่ะ อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ ครับ อีกวงหนึ่งดีกว่า
ค่ะ
นะครับวง BEAST ครับ เป็นวงที่เดบิวต์มานานพอสมควรเดบิวต์ก่อน Infinite หนึ่งปีครับเดบิวต์เมื่อปี
ค่ะ
สองพันเก้า
อืม
อันนี้เขากลับมาแล้วกับสตูดิโออัลบั้มที่ สอง หรือว่าอัลบั้มเต็มอัลบั้มที่ สอง นะครับมี
อืม
แปด เพลงด้วยกันกับที่ชื่อว่า Hard to Love How to Love นั่นเอง ในในครั้งนี้ก็ comeback ด้วย title เพลงที่ชื่อว่า Shadow
อืม
เงานั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเด็ดมากเพราะว่าในส่วนของความหมายของเพลงก่อนละกันความหมายของเพลงเนี่ยก็คือเขาเปรียบเทียบผู้หญิงเป็นแสงสว่าง
อืม อ่ะ
ค่ะ
อืม
เปรียบเทียบตัวเขาเป็นเงา
โอ
อืม
ถ้าไม่มีแสงสว่างจะไม่เกิดเงา
้
โอ้
โอ้
ถ้า
ภาพสวย
ลึกซึ้งอีกแล้ว
ไม่มีผู้หญิงก็จะไม่มีเขาเหมือนกัน
มาก
โอ้
อ่า ก็คือเขาอ่ะ
ทุกคนจำไว้นะคะว่าถ้าไม่มีผู้หญิงจะไม่มีเขา
นี
เออ
่
เขานี่คือผู้หญิงเหมือนกันหรือเปล่า
อ่ะเหรองงงงอ่ะต่อ
อ่ะอ่ะ
ก็คือ
ต่อค่ะ
อ่ะ
เขาอยากเป็นเงาข้างกายของผู้หญิงคนนี้ตลอดไปขอ
อ่ะ
คือในเพลงเนี่ยเขาจะเล่นความหมายดีมาก
อ๋อ
ก็คือเขาจะไม่บอกว่าเขาจะไม่ค่อยพูดชัดเจนว่าฉันกำลังพูดถึงผู้ชายกับผู้หญิง หรือฉันกำลังพูดถึงแสงสว่างกับเงา
อืม
แต่เขาจะพูดเล่นสลับกันไปมาว่า
อืม
เธออย่าจากฉันไปไหน ฉันยังอยากมีเงาอยู่ ยังอยากเป็นเงาอยู่ นั่นหมายความว่าอยากให้แสงสว่างมันเคลื่อนไปไหนอ่ะ อยากให้มันสาดมาแล้วเห็นว่าเงา มีเงาอยู่ข้างๆเธอตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ชอบอ่ะ
เออ คือเขาเล่นความหมายดีมาก
เราชอบความหมายอันนี้อ่ะ
ใช่เราก็
ใช่
ใช่
ชอบ
ถ้าในเรื่องของเพลงเนี่ยเราให้เราให้ BEAST มากกว่า
อ่ะ
ครับ แล้วก็พอมาถึงในเรื่องของชุด ชุดเขาเนี่ยยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบอย่างถ้าเทียบกับ Infinite เนี้ยครับเขาจะมีจะเห็นเลยชุดเนี้ยรู้เลยว่าเป็นเพลงนี้
ค่ะ
แต่ว่าของเนี้ยถ้าเราดูเอาชุดหลาย ๆ เพลงมาเทียบกันเราก็อาจจะแยกไม่ออกก็ได้ว่ามันคือเพลง Shadow นะ แต่ว่าชุดเขามีอ่าเขาเรียกว่าความหมายของชุดกับความหมายของเพลงมันเข้ากันก็คือ
อื ม
Shadow เขาก็เล่น
สีด
ขาวดำมีทองแกมมาบ้าง
ค่ะ
มีเงินมี metallic แกมมาบ้างเพื่อแบบกิมมิคที่สวยงามของชุดนะนะครับ
ำค่ะ
อืมแต่ว่าก็เข้ากับ character ดี แต่ว่าไม่ได้แตกต่างอะไร
นี่ป่องหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่นี่กูรู Kang won หรือเปล่าคะ
เฮ้ยเหมือนมากอ่ะ
กูรู้ข้างวอ
เหมือนมากเหมือนมาก
อ่าหน้าตาเหมือนกัน
นี่กูรู Kang won หรือเปล่า
สีผมใช่เลยนะคะ
สีผมเหมือนกันมากเลยอ่ะถามเมื่อกี้
อ่าคล้ายๆกันเขาเขาทำตามเรา
อ่า
อุ้ยตาย
ต่อ
อ๋อ
อย่าไปพูดอย่างนี้
มาประเด็นต่อไป
อ่าเราพูดถึง เอ็ม วี นะครับ เอ็ม วี เนี่ยใช้เทคนิคเยอะ เราจะเห็นว่ามีการแบบว่าใช้ภาพคู่ขนานอ่ะเออแล้วก็คือมันต้องก็ต้องการจะเทียบให้เห็นเงา
อืม
ก็คือมันจะสะท้อนอีกฝั่งนึงใช่ไหม แต่ทำไมถึงไม่ใช้เงา
อืม
เพราะเขาต้องการให้เห็นว่าถึงแม้ว่ามันจะมีเงา แต่มันก็ยังมีความเป็นจริงอยู่ในเงาอีกด้านหนึ่ง
โอ้ลึกซึ้ง
อ่าก็คือประมาณนี้ แล้วก็เพลงนี้เขาคิดต่อยอดไปได้ดีมาก เราชื่นชมในเรื่องของการแค่คำคำเดียวคือคำว่า shadow อ่ะแต่เขาต่อในเรื่องของเนื้อเพลง
ค่ะ
ความหมายเพลงชุดรวมไปถึงใน เอ็ม วี อย่างเงี้ย เราจะเห็นหัวกะโหลก เราจะเห็นงู
อ่า อืม
ถ้าเราแล้วเราถามย้อนกลับไปว่าถ้าพูดถึงเงาเราจะนึกถึงอะไร ก็ต้องนึกถึงผี
อ่าใช่
หรือว่านึกถึงอะไรที่มันลึกลับ
อ่า
อ่า
นึกถึงมนต์ดำเขาก็เอามาต่อยอดเป็นหัวกะโหลก
อืม
เป็นงู
อ่า อืม
เป็นควัน เป็นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันให้ความหมายที่ดีมากถ้าเราดูดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่
โอ้ย
แล้วก็
า
ลึกซึ้งมากเลยอ่ะ
ตอนจบ มีคนถามว่า เอ้ย ถ้าเราตีความหมายแล้วตอนจบที่มันเป็นเมืองร้างใหญ่ๆอ่ะ
อ่า
คืออะไร
อืม
คือเขาต้องการจะเปรียบเทียบให้เห็นว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีแสงสว่างแล้วอะครับ โลกเราก็จะผุพังแบบนั้น
โอ้โห
โอ้โห
อ่า
วงดีแบบ ชนะเลิศอ่ะ
ใช
ชอบ่มาก
มีความทุกๆทุกๆรายละเอียดของมิวสิกวิดีโอมีความหมายหมด
คือ เราเราเราเพิ่งรู้นะคือตอนแรกเราเป็นคนที่แบบดูมิวสิกวิดีโอแบบเฮ้ยฉากสวยการแต่งตัวดู
อืม
อ่าดูท่า
ใช
เพลง
เต้น
ดู
่
แต่
แล้วเพลินก็โอเค
ด้วย
ดูรัวเพลินเราโอเคแล้วดูเพลงพอก็พอแล้วแต่ว่าพอได้มารู้ถึงความลึกซึ้งของเขา
แล้วอ่ะใช่ ใช่
อืม
มันรู้สึกว่ามันกินใจมากเลยนะ
ใช
จริงอย่างปก่ติถ้าไหนที่ไม่ใช่ดราม่าเวอร์ชันอย่างเงี้ยคือเราก็จะเหมือนนึกว่าเต้นเฉยๆผ่านๆไปเออฉากสวยเหมือนที่ทรายบอกจริง
ใช่ ครับ ใช
อ่า
คือทั้งสองคนยังดีนะดูฉากดูความหมายดูอะไรอย่างงี้นะเราดูแต่กล้าม
่
อ่าดูแต่
วงนี้มีกีกวัง กีกวังนี่เขากล้ามสวยมากคนที่หัวแดงๆอ่ะ
อ่าคนที่ป่องๆใช่
อุ้ยตายอุ้ยตาย
อ่
ไหม
เฮ้ยแต่ชอบจริงๆลึก
า
นะ
ซึ้งมากเลยนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
อันนี้ก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ประมาณนี้อ่าใช่
อันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นการอัปเดตนะคะ ของกูรู Kang won เราสำหรับเพื่อนๆคนไหนค่ะ ที่มีปัญหาหรือว่าข้องใจเกี่ยวกับประเทศเกาหลีนะคะ รวมไปถึงสำหรับไอดอลคนไหนแล้วก็สามารถมาถามกูรูของเราเลยนะคะรับรองว่าตอบได้ลึกซึ้งทุกประเด็นจริงๆค่ะ
อืม
มาถามได้เลยนะคะที่ facebook dot com slash asianherov หรือว่ามารอพบเขาได้เลยในรายการนะคะ
อืม
ทุกวันอังคารเอาดอกไม้เอาขนมมาด้วยนะจ๊ะ
ครับ
จ้า
ชอบกินโตเกียวบานาน่าค่ะ
อ่านั่นทรายครับไม่ใช่ตอง
ๆแต่เขามี อ่ะเขามีทวิตเตอร์เป็นของตัวเองด้วย
เออ
อ่าใช่
นี่อันนี้นะ ก็แอดโอ Kang won นั่นเองนะถามได้ทุกเรื่องเลยและที่
ใช่โอ Kang won นะครับ อืม
อืม
สำคัญวันนี้เนี่ยไม่ได้มีมาแค่อัปเดตสองเรื่องนี้อย่างเดียวใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมคะ แต่ว่ามีข่าวของเฮนรี่ด้วย
ใช
ข่าวดี่มาก
ใช่ครับ ก็คือหนุ่มเฮนรี่จาก Super Junior M นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เดบิวต์เป็นศิลปินเดี่ยวเรียบร้อยแล้วกับมินิอัลบั้มที่ชื่อว่า
อืม
Trap นะครับและเขาก็กำลังจะมาโปรโมทมินิอัลบั้มนี้ที่เมืองไทย
อืม อ่ะ
ที่สำคัญคือเข้ามาโปรโมทในรายการคนดูเป็นใหญ่ด้วย
เย้
มาวันศุกร์นี้ครับห้าโมงเย็นนะครับ ไม่ได้มาแค่คลิปนะ
นะ
มาเป็นตัวเลย
อ่ะแล้วสำหรับใครสำหรับใคร
โอ้โห
Asian Hero คนไหนอยากมาทำยังไง
ก็ง่ายๆครับ ตอบคำถามเข้ามาครับว่าในมิวสิกวิดีโอเพลง
อ่ะ
Trap เนี่ยหนุ่มเฮนรี่เขายกขาข้างไหนตอนทุ่มโคมไฟ
โอ้โห
ข้างขวา
อ่าให้ดูที่ขาเฮนรี่นะครับ
อ่ะขา
อืม
ขาเฮนรี่นะไม่ใช่ขาคนดูนะฮะ
นะขานะ อ่ะ
ขาเฮนรี่
อ่าขาเฮนรี่นะครับ ฟังดีๆนะครับ เพราะว่าหลายๆคนส่งเข้ามาแล้วมันแบบผิดอ่ะ
สับสนอ่า
อ่า
อ๋อ
พิมพ์ วี เอช อาร์ ก่อนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วตามด้วยคำตอบว่ายกขาไหน แล้วตามด้วยชื่อนามสกุล
อ่ะ
ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะครับ
ใช่อย่าลืมเว้นวรรคด้วยนะคะ
วีเอช อาร์ เว้นวรรคคำตอบ
เป็นวรรค
เว้นวรรคชื่อ
อ๋อเรา
ใช
นามสกุล
เข้าใจแล้วบางคนดูจากจอทีวีแล้วก็เอาข้างนี้
่
อ่ะข้าง
ข้างนี้อย่างเงี้ย
ใช
เอากำหนดด้วยเรา
่
ใช่เรา
เอง
เราต้องคิดว่าตัวเองเป็นเฮน
ต้องจับมันใช่
ใช
รี่
เพราะฉะนั้นเรา
แล้ว
่
ก็หันหลังให้เฮนรี่แล้วก็ดูซาว่าขา
ไม่ใช่
เรามีคำใบ้ให้นะ
ข้างไหน
ใช่
เรามีคำใบ้ให้
เอาบายบาย
อ่ะ
ไม่ขาซ้ายก็ขาขวา
บายบาย
โอ้
โอ้โห กูรู้
เรารู้เลยโอ้โห
กูรู้ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับดีครับ
อย่าลืมนะคะสำหรับหัวข้อของเราวันนี้ด้วยว่าถ้าเกิดศิลปินโปรดนะมาที่โรงเรียนสิ่งแรกที่เราจะทำคืออะไร
อืม
ถามกูรู Kang won ดีกว่าเป็นกูรูทำไง
เออกูรูทำอะไร
เราจะเข้าไปห้องครัว
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
วางยาสลบในน้ำ
โอ
โอ้้
คิดลึกนะ
ย
ลึกซึ้งจริงๆ
ลึกกว่าเราอีกนะเราแกล้งตายนี่วางยา
อ่ะ เอออันนี้วางยา
มิวสิกวิดีโอทุกตัวที่พูดมา
ดี ดีดีนะที่ไม่ไม่วางอันนี้ยาเสน่ห์เข้าไปนะอ่ะ
เด็กๆอย่าทำตามนะคะไม่ได
ยาเสน่ห์ดีดเอา
ดีด้อ่ะโอ
โอ้โหตายตายตายเอา
เค
เด็กๆอย่าทำตามนะครับ
ไปกันใหญ่ไปกันใหญ่
อย่าทำอย่าโอเคสำหรับเพื่อนๆคิดยังไงนะคะ ก็ส่งมาหาเราได้เลยค่ะ สี่ สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ ของรางวัลประจำสัปดาห์นี้ค่ะ เราแจกนี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ซี ดี ค่ะ นี่เลยของ ที วี เอส คิว นะคะ Humanoid
ใช่แล้วนะ
D Package นะคะ The Six อัลบั้มของเรา แล้วก็นี่เลยค่ะ SHINee นะคะ Why So Serious The Misconception of Me ใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ใช่
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนค่ะ ไปชมมิวสิกวิดีโอกันดีกว่ากับ Be Mine ของ Infinite นะคะ แล้วก็มิวสิกวิดีโอของ Shock ของ Beast ค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
너를 바라볼 수 없게 네 곁에 머물고 싶어.